สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับ Sao Udon คนไกลบ้านคือเก่าค่ะ มาอีกแล้วตามเคยมาพ้อกันแล้วกับ Sao Udon คือเก่าค่ะมื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน ตอนนี้ห้าโมงเดี๋ยวนี้ห้าโมงแลง แดดเบิ่งแดด แดดดี มื้อนี้อากาศดี ดีแรง ปิ้งไก่ให้เจมส์หนูหมัก อ่า ไก่เผ็ดไว้ตั้งแต่มื้อคืน บัดนี้ อ่า เพิ่งนางเพิ่งเลิกงานมาประมาณหว่างจะชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ บัดนี้ก็เลยมา อ่า ปิ้งแนวกินข้างนอกค่ะ เบิ่ง แดดดีห้าโมงแล้วแดดยังจ้าอยู่เลย มื้อนี้เฮ็ดแนวกินกินข้างนอกกัน นางสุกี้ก็แล่นไปแล่นมา มื้อนี้หนูหยุดงานซั้นดอกหวา หนูก็เลยได้มา อั่น ก็เลยได้มาเฮ็ดแนวกินกินเร็วแหน่จักหน่อยค่ะ หยุดงาน มาเด้อ กินข้าวปุ้นอีกละ กินแต่ข้าวปุ้นชีวิตนี่ มื้อเช้านี้กินข้าวไปแล้ว บัดมื้อ บางค่ำยามมื้อแลงมาก็มากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นคือเก่า กะหล่ำซอย สะตอ หอมแดง พู้นแหล้วหนู เบิ่งถาดผักกะละมังหนูแหน่ ป๊าด สาดถาดผัก Sao Udon แหม มีผักชี มีถั่ว มีอั่นสะระแหน่ มีอั่นผักอั่นอิหยังเกาะ เขาเจ้าเอิ้นผักอิหยังเกาะ หนูก็ลืมคาว นี่นี่คิดออกอยู่ มักลืมเดะ ผักนอก คิดแหน่จักหน่อย โอ้ แมงวันก็ดาย จัดการดูสุกี้มาจัดการแมงวันดู สมัยสุกี้เป็นเด็กน้อยน่ะ นางจะมักกินอั่นแกงไตปลา หนูซื้อมาอั่นแต่ร้าน ร้านไทยบัดนี้ รส รสชาติออกจะออกเค็มเค็มแหน่จักหน่อย หนูก็เลยเติมน้ำเอา เติมแล้วก็ปรุงเอาใส่เห็ด ปรุงเติมใส่เห็ด แซ่บหลายแล้วใส่บักถั่วเพิ่ม ใส่ผักหลายหลาย พู้นแหล้ว หนูน่ะ แซ่บคักปานหยังล่ะบาดนี้ โอ้ สุดยอด เอานี่ปิดไว้ก่อนแมงวันสิขวาง แมงวันสิเข้า เห็นบ่ เห็นแนวกินหนูบ่ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ มาเด้อมากินนำหนู ตื้อ อ๋อ what you do?
Can we flip this?
โอ้ สาวอุดรกินหลายบ่ โพดโพบ่ บ่โพดโพดอกเนาะ เพราะว่ากินแต่ กินแต่หัววันแหน่ แล้วก็ อั่น ก่อนสิฮอดค่ำก็ย่อย แหน่ สาวอุดรว่าสิไปอิหยังเกาะ ว่าสิไปเอาน้ำข้าวปุ้นมา เอ๊ย บ่แม่น น้ำ น้ำปลาแดก ปลาแดกมาให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นถามว่า Sao Udon น่ะ กินปลาแดกยี่ห้อหยัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ให้ Sao Udon ไปเอาปลาแดกมาสิใช้เจมล่ะ สุกี้ สุกี้ ปิดดีๆปิดดีๆไป มาแล้วมาแล้ว โอ้ย วันพักผ่อนอยู่บ้านสบายสบายนี่ปลาแดกตานี่ค่ะปลาแดกเอ่อตาแม่ตุก อันมีแฟนคลับ Sao Udon ให้มา รอบ รอบแรกที่ Sao Udon กลับบ้านน่ะกลับอุ้ยแมงวันแหม ยามซัมเมอร์เป็นจั่งซี้ล่ะ รอบแรกที่ Sao Udon กลับบ้าน เพิ่นให้หนูมา เพิ่นเอามาฝาก เพราะว่าหนูน่ะเลาะหาซื้อปลาแดกบ่ได้ เพิ่นก็เลยเอามาให้ บัดนี้ อั่น หนูกลับรอบเมื่อกี้ หนูบ่ได้ซื้อมาอีกเพราะว่ายังเหลืออยู่ประมาณสี่ขวด แต่ก่อนหน้านี้หนูกินของยี่ห้อนางฟ้า แซ่บอีหลี อันใดก็แซ่บหมดหั้นล่ะเนาะว่าแต่มีให้กิน พู้นน่ะ เอามีดมาหั่นใส่กัน เบิ่ง เบิ่งของหนูดู คักบ่ บักถั่ว กินข้าวปุ้นต้องผักหลายหลายตั่ว ค่อยสิแซ่บ ถ้ากินข้าวปุ้นผักบ่หลายก็บ่แซ่บ เนาะ หนู อั่น สมัยแต่กี้หนูไปกินอันนั้นแม่นบ่ล่ะ ไปกินอิหยังเกาะ กินข้าวปุ้นอยู่แถวนำเปิดไทย โอ๊ย หนูมักหลาย เขาเจ้ามีผักเป็นกะละมังไว้ให้ กินเอากินเอาอยู่ ข้าวปุ้นซาวบาท แต่ว่ากินผักหมดไปแล้วห้าสิบบาท <laughs> เจมนางบ่ นางบ่มากินข้างนอก นางบ่มักแมงวัน แซ่บ บ่เป็นหยังหนูบ่ หนูบ่ถือ แมงวันอยู่บ้านเราหลายกว่านี้อีก อันนี้มีสองสามตัวหนึ่ง อืม ยุงเด้อบาด หิวข้าว ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็แซ่บอะค่ะ หนูเป็นคนมักกินเส้นจ้ะ หนูมักกินเส้น กินมาม่า กินข้าวปุ้นไปจั่งซั้น พ่อหนูก็มักกินข้าวปุ้นคือกัน พ่อหนูสมัยก่อนเลาไปบวชน่ะ กินข้าวปุ้นเป็นโลสองโลพู้นน่ะ พ่อน่ะ แต่ว่าแม่กินได้น้อยน้อยหนึ่ง เลาบ่ค่อยมักปานใด แต่หนูนี่มักหลาย หนูกับพ่อ เสียงนกร้องได้ยินบ่คะ <laughs> นกร้อง ฝรั่งจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าบ่ค่อยเห็นหมู่เห็นพวกดอก ข้างบ้านหนูบ่เห็นเขาเจ้าจักเทื่อ เขาเจ้าก็บ่เห็นพวกหนูจักเทื่อ ค่ำก็ค่อยเลิกงาน บ่เห็นกัน บ่คือบ้านเรา แต่ว่าบ่แต่ก็ดีอีกแบบหนึ่งเดะ หนูก็มักอยู่ เพราะว่าก็มีโลกส่วนตัว เขาเจ้าบ่มายากนำกัน บ่คือบ้านเรา บ้านเรานี่ อั่น ผู้หนึ่งเป็นหยังจั่งซี้ เว้า เว้าพื้นกัน แล้วบัดนี้ รู้ รู้ผู้เดียว อีกสามมื้อผ่านไป รู้หมดหมู่บ้านเลยบ้านเราน่ะ อยู่นี่เขาเจ้าบ่ บ่ บ่ บ่ค่อยสนใจกัน บ่สุงสิง Thank you. นางเอาน้ำมาให้หนูอะ ที่จริงหนูเอาน้ำหนูออกมาแล้วล่ะ ถ้าบ่เอา เหลือโตนนาง พู้นแหล้ว เฮ็ดทำร้ายน้ำใจ ไป นั่นล่ะ ก่อน อั่น หน้านี้ก่อนหนูจะเฮ็ดวีซาให้แม่มา แม่บ่ได้วีซาดอกหวา เว้า เว้าซื่อซื่อ หมายถึงว่า หนูก็คิด คิดอุกอยู่เดะว่า ห่าเลามาเลาสิอยู่จั่งใด เลาสิอยู่ได้บ่ผู้เดียว กว่าหนูจะเลิกงานมาค่ำมืดตื้อตื้อ อยู่บ้านเราก็ยังพอมี พอมีหมู่มีหลาน คนผ่านไปผ่านมาก็ร้องใส่กันแม่นบ่ อยู่นำบ้านนอกเรา กินข้าวซุมกันยามมื้อเที่ยง บ้านหนูน่ะ แต่ถ้าเลามาอยู่นี่ หนูก็คิดอยู่แต่กี้ ว่าสิอยู่ได้บ่ สิบ่ได้เที่ยวคืนกลับไปส่งบ่ บัดนี้วีซาเลาบ่ผ่านซ้ำ ถ้าเลาผ่าน มีอีกอย่างหนึ่ง คือหนูต้องเอาเลาไปเฮ็ดงานนำ บัดนี้บ่มีเวลาเดะบัดนี้ บ่มีเวลาเว้ากัน เอาไปนั่งถิ้มไว้ซื่อซื่อ ก็สิเหลือโตนเลานะ คิดยาก อยากให้เลามาอยู่ แต่ใจหนึ่งก็คิดยากนำเลา ครับ Sao Udon จะไปกินข้าวข้างนอกอะ เฉพาะวัน อั่น วันศุกร์ เสาร์ บางมื้อก็อาทิตย์ สมัยอยู่นำย่าน่ะ อยู่บ้านนำย่า สมัยยังบ่ได้มาซื้อบ้านเจ้าของ กินข้าวข้างนอกทุกมื้อเลย เพราะว่าหยังว่าติ ถ้าเราไปเฮ็ดแนวกินเองอะ เอ่อ เราเลิกงานค่ำจั่งซี้ เวลาแนวกินเราก็จะมีกลิ่นแม่นบ่ล่ะ หนูก็เกรงใจเพิ่น ก็เลย กับสามีก็เลยชวนกันกินข้าวข้างนอกตลอดเลย บัดนี้พอมาซื้อบ้านเป็นของเจ้าของ ก็ไป ก็ตกลงกัน เฮ็ด ตกลงกันว่า มื้อหนึ่งไปกินข้าวนอกบ้านสามมื้อ ประมาณเนี้ย อ้าว ข้าวปุ้นหมดล่ะ เหลือแต่ตอนผักบัดทีนี้ บ่แม่นยำผักบ่น้อ อืม กินอันนี้เสร็จสิชวนเตรียมไปซื้อชาเขียว หนูมักกินชาเขียว สตาร์บัคกินทุกมื้อก็ได้ แบบ ว่าแบบ อิหยังคือเกีย ไปแล้วเด้อค่ะ สาวอุดรสิลาไปเด้อบาดนี้เด้อ <coughs> คลิปมันสิยาวค่ะ สาวอุดรก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนคือเก่าหั้นล่ะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามสาวอุดรค่ะ คันซั้นเราก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย